สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะนี่ เราจะมาปลูกมันฝรั่งกันค่ะ เดี๋ยวเริ่มต้นขุดแปลงก่อนนะคะ
มาปลูกและเก็บมันฝรั่งนำกันเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สะใภ้อีสานแห่งดินแดนผักผลไม้ญี่ปุ่น อาซาด้าฟาร์มมาอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้มากับเสียงแปลกๆแหน่จักหน่อยเพราะว่าอากาศช่วงนี้ที่ญี่ปุ่นแปรปรวนขนาด เสียงสะใภ้ก็เลยแปรปรวนไปตามอากาศนำจ้า <laughs> ขออภัยหลายๆเด้อจ้าเด้อ สำหรับมื้อนี้สิเอาการปลูกมันฝรั่งในญี่ปุ่นของอาซาด้าฟาร์มมาให้ทุกคนได้รับชมกัน สิเริ่มตั้งแต่การปลูกมันฝรั่งไปจนฮอดการเก็บมันฝรั่ง ไปชมพร้อมๆกันเลยเด้อจ้าเด้อ
ขุดหลุมปลูกมันฝรั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงบ้าง เอียงบ้าง แถวนี้ก็ห่างเพื่อนมาก กะระยะไม่ถูก อันนี้ก็ไม่รู้จะชิดเกินไปหรือเปล่า <laughs> ปลูกไปค่ะ นี่เทคนิคนะคะ อันนี้แม่ย่าสอนมานะคะทุกคน ให้วางอันนี้ มันฝรั่ง ให้เอาด้านที่ผ่านะคะ เอาลง ลง แล้วก็ระยะห่างของแต่ละอันคือนี่ รองเท้า เนี่ย หนึ่งช่วงขา ประมาณนี้ ประมาณนี้ แต่ว่าต้องเอาด้านด้านตัดลงนะคะ นี่ นี่ แบบนี้ แล้วเราก็เอาดินกลบค่ะทุกคน
การใช้ชีวิตในญี่ปุ่นของสะใภ้สิมีการปลูกผักปลูกหญ้าในปีละเทื่อเด้อจ้าเด้อ โดยเฉพาะการปลูกมันฝรั่งสิเริ่มปลูกตอนช่วงเดือนปลายเดือนเมษานะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศที่ญี่ปุ่นจะเริ่มอุ่นขึ้นแล้ว แล้วก็เป็นหมากเป็นผลของมันฝรั่งให้เราได้เก็บก็สิเป็นช่วงสิงหาหรือว่าปลายเดือนกรกฎาประมาณนี้จ้ะ ปลูกปีนึงปลูกปีละเทื่อ ปลูกเทื่อนึงก็ได้กินเป็นปีค่ะ กุ้มปีไปเลย ปลูกเทื่อเดียวคุ้มประมาณนั้นแหละจ้ะเด้อ สำหรับเรือนของสะใภ้ก็สิบ่ปลูกหลายค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ สามสี่แถว ปลูกเทื่อนึงก็กินเป็นปีนะคะ พอครบปีแล้วเราก็มาปลูกเพิ่มใหม่นะคะ แล้วก็เก็บไว้ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นมันบ่เน่าบ่เสียได้จ้ะเด้อ มันฝรั่งเก็บได้เป็นปีเลยสบายๆนะคะ มีกินตลอดไป ปลูกเทื่อนึงก็ได้กินทั้งปี <laughs> ถ้าให้เว้าเรื่องมันฝรั่งกับคนญี่ปุ่นนี่บอกเลยว่าเป็นของคู่กัน ถ้าให้ยกตัวอย่างก็สิเป็นถ้าเป็นอาซาด้าฟาร์มนี่ก็ในแต่ละมื้อต้องได้กินแน่นอน มันฝรั่งมีอยู่ในเมนูอาหารเกือบทุกมื้อ อย่างน้อยๆก็คือสิเป็นพวกซุปมิโซะและ ถ้าอาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อก็สิมีพวกแกงกะหรี่อีกต่างหากนะคะ แล้วก็พวกสลัด สลัดมันฝรั่งแบบนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดนะคะ โคโลกงโคโลเกะเพิ่นว่าของทอดก็ใส่มันฝรั่งอีก อุ้ย กินตลอดจ้ะ เว้าถึงมันฝรั่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกมันฝรั่งเทื่อนึงเราก็สิมีการประหยัด แล้วก็เก็บเงินที่เราต้องเอาไปซื้อมันฝรั่งนี่ก็หลายเติบค่ะ เพราะฉะนั้นอาซาด้าฟาร์มผักที่ขาดบ่ได้ที่ต้องปลูกในแต่ละปีก็คือมันฝรั่งจ้า
ได้เวลาเก็บมันฝรั่งแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในป่าหญ้านะคะ เราอยู่ในป่ามันฝรั่งค่ะ <laughs> ทุกคนอาจจะสงสัยว่าต้นมันฝรั่งอยู่ตรงไหน นี่ นี่คือต้นมันฝรั่งที่ ที่พร้อมเก็บแล้วนะ นี่ต้น <laughs> นี่ ตะกร้านี้เตรียมไว้ใส่มันฝรั่ง แบบลูกใหญ่ อันนี้ไว้ใส่ลูกเล็ก นี่
มันฝรั่งแต่ละรอบในการปลูกก็สิใช้เวลาประมาณสามเดือนจ้ะ เพราะว่าเราเริ่มปลูกปลายเดือนเมษา เราก็สิเก็บช่วงปลายเดือนกรกฎา ในช่วงนี้เราก็สิมีมันฝรั่งใหม่ๆ มันฝรั่งสดๆจากสวนเรากินตลอดจ้า ช่วงเวลาการเก็บมันฝรั่งนี่เป็นอัน เป็นแนวที่ทรมานขนาด เพราะช่วงกรกฎาสิงหานี่ญี่ปุ่นนี่ว้าย ร้อนขนาดเด้อจ้ะเด้อ บอกเลยว่าบรรยากาศนี่บ่อยากให้เว้าเลย เก็บมันฝรั่งนี่บอกได้เลยว่าขี้คร้านขี้คร้าน เพราะหยัง เพราะว่ามันร้อนจ้ะ แล้วก็ใช้เวลาหึงนะคะ เพราะว่าเราต้องขุดเอา บ่ได้ใช้อย่างอื่นขุดเด้อจ้ะเด้อ ใช้มือขุดเอาเด้อ ขูดๆเอาไปนะคะ เพราะว่าถ้าเอาเสียมไปสับบางทีมันก็สิสับมันฝรั่ง มันฝรั่งเราก็สิเสียหายนะคะเด้อ แต่ดินที่ญี่ปุ่นมันบ่แข็งจ้ะ มันก็สิใช้มือกวาดๆไป เราก็สิเห็นแล้วลูกมันฝรั่งนะคะ บ่ได้แบบว่า บ่ได้แข็งคือบ้านเราเนาะ ถ้าเป็นบ้านเรานี่ปลูกผักปลูกหญ้านี่โว้ย ดินแข็งขนาด บอกเลยว่าใช้มือขุดนี่คือสิยาก แต่อยู่ญี่ปุ่นนี่เอามือลูบๆถูๆไปก็เก็บมันฝรั่งได้แล้วจ้ะ ในมื้อที่เราไปเก็บมันฝรั่งเด้อจ้ะเด้อ ก็สิคุยกันตั้งแต่คืนก่อนหน้าที่สิออกเดินทาง เพราะว่าแม่นหยัง ที่ญี่ปุ่นช่วงนี้ร้อนขนาดนะคะ เก็บมันฝรั่งต้องไปแต่เช้านะคะ เก็บไปขนาดฟ้าวไปแต่เช้าแดดก็ยังส่องปานนี้ เบ้ย บอกได้เลยว่ากว่าสิแล้วก็ใช้เวลาประมาณ สองสาม ชั่วโมงเด้อค่ะเด้อ นั่งเก็บอยู่ค่ะ <laughs> เกือบเที่ยง ว้าย ร้อนขนาดเว้าแล้วก็ดี ปีนี้ก็สิเริ่มอีกแล้ว สิเริ่มปลูกมันฝรั่งอีกแล้ว คลิปนี้เด้อค่ะเด้อ ถ่ายไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ว่ายังบ่มีเวลามาตัดคลิปให้ทุกคนเบิ่ง มื้อนี้ได้จังหวะและก็โอกาสก็เลยรวบรวมคลิปตั้งแต่ปลูกจนเก็บมาให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ การเฮ็ดเกษตร การปลูกผักปลูกหญ้าบ่แม่นเรื่องยากค่ะ ขอแค่เราอดทนต่อสภาพและก็อากาศ <laughs> สภาพร่างกายและก็อากาศนำเนาะ ฝ่าฟันไปเรื่อยๆจ้า แต่ก็ดีคือกันจ้ะ เราได้ปลูกเองกินเอง เราก็สิได้ภูมิใจในเจ้าของเนาะ ค่อยๆกันปลูกค่อยๆกันเก็บค่ะ สภาพอากาศที่ว่าโหดร้ายมันสิมาสู้ความพยายามของเราได้บ่ บึ้ย สำหรับมื้อนี้ขอจบคลิปการรีวิวตั้งแต่ปลูกมันฝรั่งมาจนถึงการเก็บมันฝรั่งไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้กับสะใภ้และก็อาซาด้าฟาร์ม โดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสะใภ้อีสาน in Japan หรือว่า Facebook สะใภ้อีสานแห่งดินแดนผักผลไม้ญี่ปุ่นนำเด้อจ้าเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า
เก็บมันฝรั่งเสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่ เราจะแยกหัวใหญ่กับหัวเล็กไว้นะคะ นี่ ทีนี้เก็บได้ สี่ตะกร้า แล้วก็ตะกร้าเล็กนิดนึงนะคะ